อันนี้เราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอา เป็นตัว DNA ของไอตัวนี้นะผมหรือว่าจะเอาเป็น Legendary Stone นะผม Legendary Stone key สำคัญที่เอาไว้ทำ Potis นะครับผม Artery นะกด E เก็บมาเลยนะ นี่นะครับผม โอเคนะผมก็สวัสดีนะครับ อยู่กับผมเล็กคือนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันใน map Omni Adventure กันเลยนะครับผมก็รีบขึ้นยานมาเลยนะครับ เดี๋ยวยานออกแล้วไปไม่ทัน นะฮะ โหสเลดนะวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆลง Raid Andromeda กันนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีเวบิกก็ใช้อีกตัวหนึ่งได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันใน raid นะ อันนี้ก็รอเจ้ายานนี้ออกไป ดวงจันทร์ก่อนนะ โอเคนะผมหลังจากเจ้ายานเนี่ยมาถึงดวงจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แปลงร่างเป็นเจ็ตเลยได้เลยนะ ปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วเราก็บินไปที่ Andromeda Raid เลย ซึ่งอุ้ยผมโชคดีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับที่มี เฮ้ยหรือว่าผมโชคไม่ดีนะอันนี้โอเค อันนี้คือผมโชคไม่ดีนะครับเขามากันด้วยกันนะ แล้วผมขอเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่เป็นไงลุยเดี่ยวนะฮะ <coughs> สเลดด้วยลุยเดี่ยวพร้อมกับสเลด เป็นไง อย่างเจ๋งนี่ใส่ชุดอวกาศด้วยเดี๋ยวตาย นะครับ นี่ก็จะมาสอนลง raid เด้อ โอเคนะผมหลังจากที่เพื่อนๆเข้า raid มาแล้วนะครับให้เพื่อนๆรีบเลยแปลงร่างเป็นฮิวมังกรซอได้เลยนะฮะเพราะฮิวมังกรซอเนี่ย hitbox ของมันจะอยู่ข้างบนนะครับ เห็นไหม ไอ้วงเกิดของเรานะครับ ตัวมอนเนี่ยจะตีเราไม่โดนนะฮะนี่ แล้วเราก็ทำการนะครับผมสแปมการตีต่อยตีต่อยตีไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่แล้วก็ทำตัว <laughs> ทำมอนกระเด็นด้วยนะไม่ใช่อะไร คือมันทำมอนกระเด็นนะครับ skill ไปก็ได้นะครับ skill X skill C โอ้ skill C ก็ขยายให้มันใหญ่กว่าเดิมไปเลยนะผมไม่โดนละเริ่มต่อยไม่โดนแล้วนี้ เราก็ต่อยได้นะผมก็ไม่ต้องขยายร่างก็ได้นะครับ เพราะว่าแค่นี้มอนพวกนี้ก็ตีเราไม่โดนแล้วนะ แล้วก็ฟาร์ม rampage ไปนะครับผม กระทืบต่อยต่อยไปหมดแล้วนะผม wave ที่2นะ โอเคเราก็ยังต้องทำอย่างนี้อยู่นะครับผมคำรามไปเลย คำรามไปเลยกระทืบกระทืบ เป็นไปได้ก็ให้เดินอยู่นะครับผมให้เดินนะเพราะว่ามันจะได้มอนพวกนี้มันจะได้ไม่กระเด็นนะครับ ตายร่วงนะครับผม มา wave ที่3แล้ว โอเคปะ ตายคำราม ตีไปนะครับผม คำรามตีไปคำรามคำรามคำรามตีไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ต้องขยายร่างไม่ต้องขยายร่างตีร่วงมาแล้วนะครับผม wave ที่4เฮ้ยยังไม่มาอีกเหรอมันต้องกี่ wave เนี่ย อันนี้ผมก็มาสอนสดๆเลยนะครับ แบบว่าคือไม่ได้เล่นมาก่อนเลยนะคือเข้ามาแหละแต่ตายตลอดนะผม นะครับจนรู้ว่าต้องใช้เอเลี่ยนที่มันมี hitbox นะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ไงนี่ไง เอาหายแล้วนะครับผม เอายังไม่หมดอีกเหรอเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวนี้เอ้ยอะไรตัวอะไรเอ้ยมาแล้วนะผม Water Hazard นะ มาแล้ว Water Hazard นะครับ นี่ทืบเลยกดคำรามกระทืบแล้วกดคำรามกระทืบคำรามเลยเฮ้ยหมดแบตแล้วนะผมชิปหายแล้ว อันนี้ชิปหายของจริงแล้วนะฮะ ตอนนี้เราต้องวิ่งชาร์จต้องวิ่งชาร์จ วิ่งนะผมวิ่งหนีวิ่งหนีนะ ไม่รู้ทันหรือเปล่าอ่ะแต่ขอวิ่งไว้ก่อนนะโอ้ยโอ้ยไม่ทันไม่ทัน เราวิ่งพยายามวิ่งหลบชนเสานะผม ให้เอเลี่ยนพวกนี้ชนเสานะ ทำการรี cooldown ไป เสียวอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้แบบไปมากเป็น หิมะกะซอเอ้าหิมะกะซอดิ หิมะกะซอนั่นแหละนะผมโอเคมา นี่นะผม ไม่ไงคำรามไปคำรามไปกระทืบไปด้วยต่อยไปด้วยนะผมต่อยไปด้วยนะอันนี้ต้องต่อยนะ เพราะมันจะใช้ skill ตบได้แล้วเราก็จะโดน skill ตบใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะผมตีไปตีไป เราก็เดินไปนะครับนี่ โอเคผ่านแล้วนะฮะ จริงๆเราก็วิ่งหนีได้นะนะ <laughs> ตอนวิ่งหนีเนี่ยอาจจะแตวแตกไปหน่อยนะ ไปเราก็ปุ๊บไปเลยนะครับ ไป เฮ้ยกระทืบไปผมคำรามไป คำรามไปเสียงพัดลมอาจจะดังหน่อยนะเพื่อนๆก็ต้องขออภัยด้วยนะผมประเทศไทยมันร้อนนะ แล้วคือผมไม่มีแอร์ไงนะครับคือแบบประหยัดไฟอ่ะก็คือไม่ใช่ประหยัดหรอกไม่มีแอร์นะครับไม่มีแอร์จริงนะ แล้วคือไมค์ก็ไม่ได้ดีนะผมสมทบทุนกันได้นะครับ โอ้ชิปหายละ มันเอาตัวเบลเลอร์มาอย่างนี้ต้องขยายร่างมันจะได้ต่อยไม่โดนนะครับไม่ไง โดนนี่ต่อยไม่โดนนะครับเฮ้ยต่อยไม่ได้จริงด้วยอุ้ยแต่มันมอนมันกระเด็นน่ะเราต้องเดินนะผม นี่นะครับเหลือหนึ่งตัว ร่วงไปแล้วนะครับผมตอนนี้นะ บีดแกปเฟตเวอร์นิ่งบีด อ๋อ ไอตัวนั้นเหรอ Run for the run out โอ้โห หายแล้ว ต้องแปลงร่างนะผมเป็นตัวอะไรสักอย่าง ตัวอะไรดีอะ Echo Echo ไง Ultimate ไง Ultimate Echo Echo นะผม ไปแปลงร่างเป็น Ultimate Echo Echo แล้วก็ skill สัตว์อัดไปเลย ปั๊มบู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 ม บูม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  นี่นะผมตีตีตี อึ๊บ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 ตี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 ไป ตายนะผมเรียบร้อยอันนี้เราก็ได้ DNA มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วบินก่อนบินก่อน นะครับลืมดูเลย อุ้ยแต่เลือดผมหายนะเนี่ยเซ็งเลย โอเคนะเกือบเมื่อกี้ก็เกือบไอ้นี่ไปแล้วนะเอาเรามารวมมอนก่อนรวมมอนรวมมอน รวมมอนรวมมอนนะจ๊ะรวมมอนนะจ๊ะ บอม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 เรียบร้อยโอเคหมด นะครับเดี๋ยวเราลงกลับมาล่างนี้แล้ววิ่งดีกว่า ลาวชิว โอเคนะครับตอนนี้ทำอะไร อะไรอะ อะไรซาฟราวชิลดาว ออฟไวอ๋อ อันนี้คือ ราวที่ทำให้ เราชิลเหรอ ใช่ไหม save ราวอ๋ออันนี้คือราวที่ save นะครับผมราว save นะ เริ่มไม่ save แล้วเนี่ยเอาไม่ save แล้วนะครับผมตอนนี้นะ วิ่ง วิ่ง นั้นเดี๋ยวผมขอแปลงร่างเป็น Ultimate Echo Echo เลยแล้วกันนะครับผม วายแปลงร่างเป็น Ultimate Echo Echo ไม่บินเลยบิน โอเคนะบินละ ปุ๊บนี่ก็ทำรามเสียงพลังคลื่นเสียงบาดบาดตมตุ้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 ม โดนหมดตายหมดแล้วนะผมนี่ ก็ค่อนข้างแรงนะ Echo Echo นะครับก็รวมมอนเหมือนเดิม อุ้ยโดนไปทีนึงนะผมค่อนข้างจะ แสบซวงเลยแสบซวงนะมาแล้วอุ้ยนี่ไงโหอามาดิโลชิบหายแล้วหลบก่อนเลยรวมก่อนเลย เราตีอามาดิโลก่อนได้นะครับนี่บูมบูมไปเลยบูมไปเลยบูม Sonic Boom Sonic Boom เฮ้ย โอ้ย ดีเอ็นเอนะครับดีเอ็นเอเก็บมา เอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่ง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 โดนวิ่งโดน ไอ้ลุงไอ้ลุง ไอ้ลุง ไอ้ลุงไอ้ลุงอย่าวิ่งเร็วดิลุงลุงโดบยามาใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย ลุงอย่าวิ่งเร็วครับผมดิ ไม่ได้นะลุง ลุงทำงี้ผมไม่ได้นะ อาย ไม่ไหวไม่ไหวแล้วลุงวิ่งเร็วเหี้ยๆเลย โอ้ยลุงวิ่งเร็วเกิน เราต้องโอ้โหเฮ้ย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  ไม่ท่าไม่ดีแล้วนะครับมันเริ่มจี้ตูดมาแล้ว ผมรู้สึกได้ถึงความเร็ว ฮะ เอาเรา เริ่ม เหลียวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรโดนอะไร เฮ้ย โอเคนะผม ก็นับ ราว14รอบที่แล้วเนี่ยเวฟที่14เนี่ยผมตุยนะครับเพื่อนๆก็ตุยจากเจ้าเวฟไอ้นี่แหละนะ NRG เนี่ยนะ ค่อนข้างจะแคลนเลยล่ะ บอกเลยว่าหัวร้อนมากเลยนะผม <laughs> หลังจากนั้นมันเกิดเหตุอะไรเพื่อนๆลองคิดกันเองนะครับผม <laughs> หลังจากที่ผมกรี๊ดเนี่ย นะฮะมันค่อนข้างจะ จิตใจแตกสลาย <laughs> มันไม่ต่างจากงานที่เพื่อนๆเล่นแบบสมมติว่าเล่น obby ไปถึงชั้นที่ 1,000 แล้วเวลาแบบเพื่อนๆตกเนี่ย มันต้องเริ่มใหม่หมดใช่ไหมหรือว่าตายอ่ะนั่นถ้ามันไม่มี save หรือว่าไอ้นี่เลยอ่ะมันอารมณ์เดียวกันเลยครับ มันเหมือนเพื่อนทำอะไรมา15นาทีแล้วผลเหมือนเพื่อนๆลบ15นาทีตัวเองทิ้งอ่ะ เดี๋ยวแล้วมาเริ่มต้องมาเสียเวลาอีก15 นาทีใหม่นะครับมันก็จะประมาณนั้นเลยนะความรู้สึก มันขึ้นไปแบบโหถ้าเป็น obby ชั้นหมื่นแล้วแบบเพื่อนๆขึ้นไปชั้นหมื่นแล้วแบบเกิดตกลงมาแบบ นึกถึงเกมที่มันต้องโดดไปแล้วก็ตกลงมาก็ได้ครับแต่ต้องตกลงมาพื้นชั้นเดิมถึงจะแบบ safe หน่อยว่าเอ้ยตกไม่เยอะนะแต่บางคนตกตั้งแต่สมมติตกตั้งแต่ชั้นพันลงมาชั้นหนึ่งเลยใหม่เนี่ยก็นี้ก็ นะครับน่าสงสารเขานะ นะครับค่อนข้างแย่เลย ใครโดนอย่างนี้ซึ่งผมโดนไปแล้ว <laughs> เฮ้ยอยากจะเก็บ NRG อ่ะเอ้ยอ๋อไอ้นี้เอ้ยชุดเกราะเฉยๆน่าจะไม่ได้นะครับต้องรอเวฟ15นะ ซึ่งผมก็มีอีกวิธีหนึ่งซึ่ง นะครับตีให้ไอมอนพวกเนี้ยให้เหลือสักหนึ่งตัวนะแล้วเพื่อนๆก็ค่อยวิ่งหนีนะครับหนีเพื่อชาร์จ Omnitrix นะ โหคลิปนานเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมก็ นะครับเล่นให้ดูเลยแบบนายจะได้เห็นชัดๆว่ามันทำยังไงนะผมผ่านยังไง ไอ้รอบที่ก่อนนั้นที่ใช้ได้ก็ใช้ได้นะผมแต่อย่า แบบ คือยังไงอะ คืออย่าทำตามผม wave ที่ผมตุยกันแล้วกันนะครับผมคือ wave นั้นเนี่ยผมไม่ได้ชาร์จ Omnitrix ไว้นะครับผมเนี่ยเหลือสัก หนึ่งตัว โอเคเหลือหนึ่งตัวแล้วนะเพื่อนๆก็กลับร่างเดิมแล้วก็วิ่งหนีเลยนะกด shift วิ่งนะครับนี่นะครับประมาณนี้เลยนะ ผมก็มาบอกนะครับหลังจากที่ผมตายมาแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วไง ว่า นะครับเราชาร์จแบตเตอรี่ด้วยการที่เหลือไอมอนตัวเนี้ยที่วิ่งช้ากว่าเราเนี่ยแล้วก็วิ่งวนให้ Omnitrix มันเต็มได้นะครับการไอตัวนี้ไปซะ ให้มันเริ่ม wave 15นะผม wave สุดท้ายอุ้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 ยชิบหายแล้ว อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วอันนี้นะผม เอ้ยอันนี้เพื่อนๆผมว่าต้องแปลงร่างเป็นตัวอื่นนะครับ Echo Echo นะตัวนี้นะ ต้องแปลงร่างเป็น Ultimate Echo Echo นะครับ Ultimate Echo Echo Ultimate Ultimate โอเคนะผมก็กลับมากันอีกครั้งในAndromeda Rain นะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะหัวร้อนแล้วนะ ไอสิ่งที่พูดไป <laughs> ที่ว่าตก ตึกไอตกด่านพันชั้นแล้วตกมาเริ่มหนึ่งใหม่นะผมทำมันเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ <laughs> คือ what the freak มากเลยนะฮะ พอถึงอย่างนั้นพอถึงจะถึง wave สุดท้ายทำไงนะผมอย่างน้อยก็ฆ่าไอ้พวกนี้ให้อย่างน้อยเหลือหนึ่งตัวนะแล้วให้เพื่อนๆวิ่งนะครับผม ให้เพื่อนๆวิ่งอ่ะรี cooldown นะครับ รี cooldown ของตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วรอแล้วก็แปลงร่าง เป็น Ultimate Echo Echo จัดการไอ้มอนตัวสุดท้ายได้เลยนะ แต่ไม่รู้ผมจะดวงซวยค่ายพวกนี้ทีเดียวหมดเลยหรือเปล่า นะครับอย่าขออย่าเป็นอย่างนั้นแล้วกัน โอเคเหลือไว้สัก2ตัวก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมไปฆ่าทีเดียวปุ๊บ ไอ wave สุดท้ายมานี่โดนผมโดนกระหน่ำแน่นะครับแปลงร่างกันเลยนะครับเป็น Echo Echo นะ แล้วแปลงเป็น Ultimate Echo Echo นะครับผม โอเคได้อยู่นะทำไมเลือดมันลดอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะทำไมเลือดลดอ่ะ อย่างนี้ก็ตายปะเนี่ย เฮ้ย อย่าตายนะ โอเคนะผมก็รอเลือดรีนะ10แล้วก็เลือดขึ้นมาอีกสักขีดหนึ่งน่าจะพอได้แล้ว นะครับขึ้นมาสิโอเคนะเดี๋ยวผมจัดการในหมอนี่เลย ตายแล้วนะผมมาแล้ว โอ๊ยนี่ไงนี่นะผมมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้ skill ไปต่อยต่อยไปต่อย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 ไปนะผมอุ๊ยอุ๊ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไอ้บอสตัวนี้มันอุ๊ย เรา skill ไปเลยนะผม skill ไปเลยต่อยไปด้วยต่อยไปด้วยต่อยไปด้วยต่อยต่อยไปต่อยไปด้วยกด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  กดกดอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย skill ตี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 ไปตีไปตีไปตีไป นะผมตีไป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 ลุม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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายแล้วนะครับผมโอ้ โอเคนะครับตายแล้วนะ โอเคนะเราก็กด อะไร N him อันนี้เราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอา เป็นตัว DNA ของไอตัวนี้นะผมหรือว่าจะเอาเป็น Legendary Stone นะครับ Legendary Stone เป็นตัวที่จะเอาไว้ทำ Protect Arsenal นะผมก็เลือกอันนี้นะ เดี๋ยวมาลงอีกรอบค่อยเลือกอันนี้ก็ได้นะครับผมนั้นเราเลือกอันนี้ก่อนปุ๊บนี่โอเคนะครับเราก็เลือกมานะครับนี่เราก็จะได้มาแล้วผม Legendary Stone key สำคัญที่เอาไว้ทำ Protect นะครับผม Artery นะกด E เก็บมาเลยนะ นี่นะครับผมตั้ม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมโคตรทะลุทุลักทุเลเลยนะฮะ นะยังเหนื่อยอ่ะ นะครับก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับน่าจะมาเอา DNA พวกนี้ก่อนอาจจะให้ครบเลยนะตอนนี้ผมก็ได้มา2ตัวเองนะครับ เป็นอาร์มาดิโลกับเทราสปินนะ มีโอกาส drop ด้วยนะผมบางทีมันก็ไม่ drop นะครับซึ่งส่งโชคดีได้2ตัวนี้มาเดี๋ยวก็จะมาเก็บไปครบแล้วมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูถึงอาจจะช้าไปหน่อยแต่ก็มาทำให้ดูแน่นอนนะครับ แบบเกมยิงนะมันอัปเดตอันนี้มานานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งจะมากลับมาเล่นนะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้มีเท่านี้นะผมจะนานเกินไปแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปไปแล้วจ้ะ